สวัสดีครับ ผมจะแนะนำวิธีการบำรุงรักษาเครื่องจักรครับ ก่อนเริ่มใช้งาน หนึ่งครับ อันนี้คือช่วงล่างนะครับ มีใบแท็ก มีข้อโซ่ แล้วก็อันนี้คือล้อนำครับ แล้วก็เฟรม แล้วก็ข้างล่างที่เป็นลูกกลิ้งนี่คือเขาเรียก roller ครับ แล้วก็ด้านบนครับมีสองลูก carrier แล้วก็ด้านหลังนี้ครับ เครื่องจักรจะขับเคลื่อนได้ไม่ได้คือตัวนี้ครับ เรือ bucket ครับ ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ถึงจะใช้งานได้ครับ ต่อมา คราวนี้เราจะเดินดูรอบรถครับ ขึ้นมาดูด้านบนครับผม อันนี้คือมอเตอร์สวิงครับ ต้องตรวจเช็คทุกวันครับ มันมีระดับวัด น้ำมันเครื่องเหมือนกันครับ ไอ้น้ำมันอยู่ที่ปลายฟูนนี่ครับ ต่อไปครับ อันนี้เครื่องยนต์ครับผม ดูทุกครั้งครับ อันหนึ่งครับน้ำมันเครื่องครับ มีครับใช้ได้ครับ สองครับหม้อน้ำครับ หม้อน้ำนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับมันมีหม้อพักอยู่ด้านนอก แล้วก็ดูว่าชิ้นส่วน สึกหรอมีไหม ไม่มีปิดครับผม มาด้านล่างครับ นี่เรามาดูสายไฮดรอลิกครับ มีรอยชำรุดเสียหายหรือเปล่า ตอนนี้เราจะเริ่มงานทุกครั้ง ไม่มีใช้ได้ครับ กระบอกมีรอยรั่วไหม นี่เรามาดูที่ปุกกีครับ มีรอยฉีกขาดได้ไหมใช้ใช้งานได้หรือเปล่า พร้อมใช้งานครับ